ไปต้องทางกับเพื่อนมันนิดหน่อยจ้า ใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียว
พี่ผมเป็นห่วงพี่นะ ห่วงแม่พี่ เมียพี่ ลูกพี่ ญาติพี่น้องพี่ เพื่อนพี่ คนที่รู้จักพี่ และคนที่พี่รู้จัก
น้องรู้จักเปล่าพี่เป็นใครอ่ะ
รู้ พี่คือคนชน
ผิด
ใช่ พี่ผิด เพราะว่าพี่เมาแล้วพี่ขับ
เลอะเทอะ
งั้นเรียกสติมา รับผิดชอบตัวเองและสังคมด้วยการเมาไม่ขับ เพราะการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้การประมวลผลต่อการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมช้าลง เป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ไม่ควรใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ จะทำให้ความสนใจของผู้ขับขี่ที่มีต่อสถานการณ์บนถนนลดลง ทำให้เป็นอันตรายต่อตัวเอง และผู้ใช้ถนนร่วมกัน เมาแล้วขับจะจับแน่นอน
โอ๊ยโอ๊ย
พ่อพี่เขาเตือนเมื่อกี้โทรมาไหมครับแชทมาห้ามรับทำไมไม่จำเนี่ยทำไมไม่จำเนี่ย
ก็เขาห่วงจากกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมให้ทุกการเดินทางมีแต่รอยยิ้ม